หวัดดีครับเพื่อนวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้มีของเล่นมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็คือ นี่เองนะครับเป็นกล่องใหญ่เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็คือ อย่างที่เห็นนะครับ HK นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่อย่างนี้นะครับนี่ปุ๊บปุ๊บตามที่เห็นนะครับเป็นปืนประเภทปืนแก๊สโบแบ็กนะครับขอภรรยาสุดที่รักนะครับ ก็เลยได้จัดมาอีกอันนึงนะครับ ในวันนี้นะครับก็เลยมาคุยต่อให้เพื่อนเผื่อจะเป็นแนวทางไปหามาเล่นกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดดีกว่านะครับ ว่าอะไรยังไงอยู่ในกล่องบ้างนะครับ
เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เปิดกล่องกันเลยนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอคู่มือนะครับในซองพลาสติก แล้วก็มี speed load ให้ 1 อันนะครับ อันนี้ผมแกะดูแล้วนะครับ รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีตัวของเล่นของเราอยู่ใน โฟมแพ็คอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี magazine มาให้ 1 อันนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันต่อเลยดีกว่านะครับ ก็อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็จะมีปืนกับ magazine นะครับ magazine เดี๋ยวค่อยคุยนะครับ ก่อนที่จะคุยเรื่องบีบีกันเรานะครับ เดี๋ยวเราคุยในเรื่องอาวุธปืนก่อนนะครับ ก็คือ เขาเอาโมเดลอะไรมาใช้ในการทำบีบีกันตัวนี้นะครับสำหรับโมเดลตัวนี้นะครับ ในอาวุธปืนก็คือ HK เป็นยี่ห้อ HK นะครับ รุ่น MP5K PDW นะครับ เป็นปืนของเยอรมันนะครับ เป็นปืนที่ทำให้หน่วยพิเศษใช้ หน่วยราชการใช้นะครับ เป็นปืนที่เรียกว่า SMG หรือ Submachine Gun นั่นเองนะครับ ใช้กระสุนขนาด9x19 นะครับ ก็คือกระสุนปืนพกนั่นเองนะครับทำให้ปืนตัวนี้หากระสุนได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตามประวัติของ HK ของ MP5 เนี่ย ก็คือยาวนานเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรุ่นหลากหลายนะครับ มีแบบหลากหลายมากมายนะครับสำหรับเจ้าโมเดลตัวนี้ก็คืออย่าง P5K PDW แล้วคำว่า K ก็มาจากคำว่า Kurz แปลว่าสั้นนั่นเองนะครับของเยอรมันภาษาเยอรมันนะคือลำกล้องสั้น เพื่อใช้งานในที่แคบในยานพาหนะในเมืองได้สะดวกนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีพิเศษคือจะมีพันท้ายมาให้ด้วยนะครับ พันท้ายแบบนี้นะครับ ระบบการปรับโหมดต่างๆ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ แต่สำหรับตัวนี้จะเป็น semi แล้วก็ full auto นะครับ จุดประสงค์สำคัญคืออย่างไอตัวนี้มันสามารถพกซ่อนในสูทได้ สามารถ เก็บได้สะดวกนั่นเองนะครับ และในส่วนของตัวปืนนะครับ จะเป็นวัสดุก็คือจะเป็นเหล็ก แล้วก็พลาสติกโพลิเมอร์นะครับในอาวุธปืนนะตัวนี้จะมี grip หน้ามาให้ด้วยนะครับ ติดมาให้แต่สามารถปรับเปลี่ยนแต่งเปลี่ยนเป็นกระโจมมือแบบอื่น ๆ ได้นะครับ และสามารถติดอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ปืนจะไม่มี รางมาให้สามารถหาเมาส์ติดเพื่อใช้ติด red dot เครื่องช่วยเล็งได้นะครับ เป็นคร่าวๆในอาวุธปืนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในบีบีกันเราดีกว่านะครับ สำหรับบีบีกันเราตัวนี้นะครับ ก็เป็นปืน SMG นะครับ ในชื่อรุ่น HK MP5K PDW เช่นเดียวกันนะครับ เป็นงานจาก Umarex นะครับ ผลิตโดย VFC เป็นงาน license นะครับ Umarex เขาเป็นคนขอลิขสิทธิ์นะครับ ตัวนี้ผมได้จาก RK นะครับลูกี้นะครับ พอดีเห็นเขาลงก็เลยจัดเลยนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปสอบถามดูนะครับ ผมจะลงลิงก์ในคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Gen 2 นะครับ ก็คือพัฒนามาจาก Gen 1 ให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ ตามที่เขาระบุไว้นะครับ ตัวปืน มีสีดำเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแบบเหล็กปั๊มอ่ะ ปั๊มเป็นแผ่นนะครับ นี่แม่เหล็กนะครับ พอดีหาแม่เหล็กก้อนไม่ได้ นี่เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เหล็กนะครับ นี่เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ ในส่วนตัวนี้เห็นเขาว่าเป็นเหล็กแล้ว เพราะว่าบางทีคนเขาตบมันหักอะไรประมาณนั้นน่ะเนี่ยตรงนี้ครับขาเนี่ยนะแต่อย่าไปตบมันแล้วกันนะครับแล้วก็กระโจมมือที่มีกิฟติดมาให้ด้วยเป็นพลาสติกเขาว่าเป็นโพลิเมอร์นะแล้วก็ frame ล่างเป็นโพลิเมอร์นะครับแล้วก็ศูนย์แบบ มาตรฐานของ HK นะครับศูนย์กลม แล้วก็ศูนย์หลังเป็นศูนย์กลมแบบนี้นะครับ ปรับหมุนได้แบบนี้นะครับ ปรับซ้ายขวาได้นะครับด้วยการคลายน็อต เป็นงานลายเส้นมี marking ครบเลยนะครับ เหมือนในอาวุธปืนเลยนะนี่นะครับ ด้านนี้นะครับ มีพันท้ายมาให้แบบ PDW ครับ เป็นพันท้ายมีโลโก้ HK ด้วยนะครับ วิธีปลดพันท้ายก็คือเอาออกอย่างนี้เลยนะครับนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับสามารถกระชับกับไหล่ทำให้ยิงได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้ววิธีพับพันท้ายมานะครับ เราต้อง กดอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ เนี่ยอย่างเงี้ยเราจับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดให้มันขึ้นนะครับ ให้มันหลุดจากตรงนี้เนี่ย มันจะมีกระเดื่องล็อกตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ให้มันหลุดตรงนี้แล้วก็พับถึงจะพับกลับมาได้นะครับ แล้วก็มีหูกวินหน้าหลังมาให้นะครับ นี่1จุด2จุดนี่นะครับ ใช้กับสายสลิง2จุด1จุดได้นะครับ งานเรียกว่าได้ทำแบบก๊อปมาจากแนวอาวุธปืนนะดูเลยครับนี่ มีตะเข็บของการออกแบบเหมือนกันเลย <laughs> ในอาวุธปืนมันเป็นอย่างเงี้ยปืนของเยอรมันมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเถื่อนๆดิบๆ แต่แข็งแรงและทนทานนะครับ มี โหมดการยิงมา 2 โหมดก็คือ Full Auto กับ Semi นะครับ แล้วก็มี safe ตัวนี้นะครับ marking ครบเลยเห็นไหมครับ ปั๊มมาเหมือนในอาวุธปืนเลย นี่แล้วก็ด้านนี้ก็มีเหมือนกันบอก HK นี่เห็นไหมครับ marking ครบ แล้วก็มีบอกเป็นงานลายเส้น ถ้าเกิดเป็นงานลายเส้นเขาจะต้องตีอย่างนี้ไว้บอกนะครับ ในส่วนของปลายลำกล้องมี สามารถถอดมีฝาปิดตัวนี้นี่ครับ ฝาปิดเกลียวลำกล้องสามารถหา silencer มาใส่ได้หรือท่อเก็บเสียงหรือ tracer หรืออะไรก็ตามนะครับปลอกลดแสงก็ได้นะครับ เป็นแบบเกลียว 14 มิลนะ หมุนทวนเข็มนาฬิกา การปรับ hop อยู่ในนี้นะครับ เวลาถอดต้องถอดอันนี้ออกมาแล้วก็ปรับ hop นะครับ ซึ่งผมลองถอดดูแล้วมันแน่นมากเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ แยกชิ้นส่วนให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ปืนก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ถือมือเดียวนี่ก็หนักอยู่นะ เห็นว่าหนักประมาณ2โลมั้ง แต่ผมถืออย่างนี้ก็ล้าๆอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวปืนสวยนะครับ สวยงามมากเลยอ่ะ แล้วมันกระชับมือกระทัดรัดมากเลยอ่ะ ยังไม่ได้ลองทดสอบยิงนะครับ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวก็จะทดสอบให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของปุ่มปลดแม็กก็จะมีตรงนี้นะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีด้านนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ปุ่มปลดแม็กตรงนี้ผมว่าน่าจะปลดยากนะ และคนไม่น่าจะนิยมใช้น่าจะใช้ตัวนี้กันนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากจะติดพวก red dot นะครับ ก็คือเขาจะมี ตรงนี้มาให้นูนมาให้นะ สามารถเอาเมาส์ที่สำหรับติด red dot มาติดได้นะครับนี่ เพราะเขาไม่มีรางให้เนาะ แล้วถ้าเกิดใครอยากจะติดอุปกรณ์เสริมอย่างไฟฉายเลเซอร์ ผมคิดว่า อาจจะหา กระโจมมือใหม่ หรือว่าน่าจะมีตัวเสริมอะไรสักอย่างผมกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดได้ยังไงจะมาเล่าให้ฟังนะครับ และในส่วนของ magazine เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหล็กแผ่นเป็นเหล็กแผ่นเหล็กปั๊มเหมือนกันนะครับ นี่ แม่เหล็กดูดติดเห็นไหมครับ เขาให้มาตัวหนึ่งแหละ ผมก็สั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวสำรองไว้นะครับ จะได้เล่นสนุกๆนะครับ เวลาสั่งก็เป็นแบบ Gen 2 เวอร์ชัน2 อะไรอย่างนี้นะครับอยู่ได้ 30 นัด อัดแก๊สที่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็วาล์วจ่ายตรงนี้นะครับ สำหรับเจ้าปืน HK MP5 เนี่ย มันจะไม่มีระบบค้างโบนะครับ เวลาลูกหมดก็คือในอาวุธปืนพอหมดมันก็จะแปะนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใน bbgun เนี่ย มันจะแบบค้างอยู่ครึ่งหนึ่งครับนี่ เวลาใส่ magazine บรรจุ magazine นะครับ ให้ขึ้นคันหลังเกี่ยวไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ขึ้นน่ะ เวลาใส่มันจะติด และเห็นของผมดูของต่างประเทศอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะพังนะครับ ในกระบอกสูบขาเตะสูบอะไรประมาณตรงเนี้ย ก็ให้ขึ้นคันหลังก่อน เหมือนในอาวุธปืนเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ดันเข้าไปนะครับ นี่อย่างนี้ ให้กึกนะครับ นี่ เสร็จแล้วปลดนี่ เพื่อนจะตบอะไรนะที่เขาปุ๊บก็ได้แต่ผมถนอมมันผมจะ คืนแบบเมื่อกี้นะครับ มันจะค้างอย่างเงี้ยเวลาลูกหมดเนี่ยครับ ครึ่งนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดในอาวุธปืนรู้สึกว่ามันจะหมด มันจะเลื่อนขึ้นมาหมดแล้วก็เหนี่ยวไกไม่ได้เพราะว่าลูกไม่มีนั่นเองนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนแม็กนะครับ เราก็ ขึ้น คันลังมาล็อกก่อน แล้วก็ปลดแม็กนะครับ แล้วก็ใส่แม็กใหม่เข้าไป ตบคันลังไปครับ แล้วก็ทำงานต่อได้เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ แยกออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องตอกหมุด จะมีโครงบนมี 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วก็เอาพันท้ายดึงออกมานะครับ พันท้ายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มี buffer รองข้างหลังนะครับกันกระแทกนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ โครงบนนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ลักษณะของมันนะครับ แล้วก็เนี่ยครับที่บอกปรับ hop ตรงนี้ครับ เราต้องถอดกระโจมมือหน้าออกมาด้วยนะครับแล้วถึงจะปรับ hop ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเพื่อนปรับเพื่อนก็ลองหมุนดูแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวยังไงตอนทดสอบจะคุยกันอีกทีนะครับ ส่วนลูกเลื่อนนี่นะครับ ลูกเลื่อนเขาบอกเป็นแบบใหม่นะ เพราะไอ้ Gen 1อ่ะ Gen 1ตัวนี้มันจะแยกกันนะไปดูในคลิปมานะครับ ตัวนี้มันจะแยกกัน เหมือนในอาวุธปืนนะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้จะไม่เหมือนในอาวุธปืน เพราะอาวุธปืนจะแยกได้นะครับ แต่ตัวนี้ มีตัวนี้เป็นเหล็ก แต่โบก็เป็นโลหะครับ โบเป็นโลหะ นี่เป็นโลหะ โลหะไม่ใช่เหล็กนะ แต่ตัวนี้เป็นเหล็ก มีเป็นเหล็กพวกแกนพวกเนี้ย นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นพลาสติก ก็ นี่ในส่วนเฟรมล่างนะครับ เฟรมล่างก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คล้ายๆในอวปเลยนะนี่ผมเข้าไปดูมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นโลหะ มีแกนนี่เป็นเหล็ก hammer เป็นโลหะธรรมดานะครับ น่าจะเป็นโลหะธรรมดาไม่ใช่เหล็กเลยนะครับ เพราะว่าแม่เหล็กดูดไม่ติดนะ มีอันเนี้ยดูดติดอันเดียวนะครับ โอเค วิธีประกอบก็คือใส่ อันนี้คืนเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ เนี่ยครับเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันทำเป็นเลียนแบบเป็นระแบบลูกกลิ้งนะครับ แต่นี่มันใช้ไม่ได้นะ น่าจะเป็นแบบหลอกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันหมุนไม่ได้อะ มันหมุนไม่ได้ครับ นะ อย่างนี้ แล้วก็ใส่ไปอย่างเงี้ยครับ ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็ประกอบเอาตัวนี้ใส่ อย่างนี้นะครับ นี่ มันจะมี mark ของมันอย่างเนี้ยใส่เข้าไปนะครับ แต่ตรงนี้ระวังแกนมันจะโผล่เราต้องให้แกนมันเสมอไม่งั้นมันใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็เอาพันท้ายใส่สวมเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอกหมุด1ตัว2ตัว3ตัวนะครับ ใส่เฟรมล่างกับพันท้ายเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะตอกมันแน่นมากเลยปืนใหม่ๆนะครับ ก็ต้องหาเหล็กส่งตอกเข้าไปนะครับ ตอกระวังระวังระวังถลอกแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ นี่ปึ้ง แล้วก็ ตอกสลักตรงนี้เหมือนกันนะครับ ใส่กระโจมมือเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แน่นมากเลยนะแต่ละจุดนะ <laughs> ยังไงไม่รู้ก็ชอบนะครับ โดยรวมนะครับ เป็นปืนแก๊สโบแบ็กอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ แล้วก็อยากได้นะครับ เพราะว่าเห็นมันเข้ามาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นจัดไม่ทันนะ ครั้งนี้ก็เลยรีบจัดนะครับ เอามาเก็บอีกสักตัวนึงนะครับ ให้คู่กับ UMP เนาะ <laughs> สวยๆดีนะครับ ผมว่างามก็ใช้ได้นะ สำหรับคนที่ลงสนามก็น่าจะเล่นสนุกอยู่นะครับ แล้วก็หาแม็กเยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> แต่น้ำหนักก็โอเคนะ <laughs> ใช้ได้อยู่ งานโดยรวมสวยสำหรับผมผ่านนะครับ ผมประทับใจผมชอบนะครับ ก็เลยมาพูดคุยแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ เผื่อใครสนใจอะไรแบบนี้นะครับ จะได้หามาเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เล็กๆน้อยๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องอภัยทีด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ